สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตกนะครับ นี่ครับ ฝนตกนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับ โลกเราดีกว่านะครับ ตกแล้วนะครับ ไร่หญ้า ไร่มัน ไร่ข้าวโพดก็จะดีขึ้นนะครับ ครับ สายฝนนะครับ นะครับ สวนผักผลไม้ก็จะดีนะครับ เวลาได้น้ำฝนนะครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งข้างล่างตรงนี้ด้วย ขอบคุณครับ